ละ 95 บาท ผักกระเฉดกิโลกรัมละ 28 บาท ผักกาดขาวใบอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท
ผักกาดขาวใบแข็ง 20 บาท เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 1 บาท ผักกาดหอมจีน 45 บาท ลดลงจากเมื่อวาน 20 บาท ผักกาดหอมไทย 65 บาท ลดลงจากเมื่อวาน 5 บาท
ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 64 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 125 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 75 บาท
ผักชีไทย 85 บาท เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 5 บาท ผักบุ้งจีน 27 บาท ลดลงจากเมื่อวาน 8 บาท ผักบุ้งจีนยกถุง 5 กิโล 120 บาท ลดลงจากเมื่อวาน 40 บาท
ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 25 บาท ผักบุ้งเย็นตาโฟกิโลกรัมละ 14 บาท ผักแพวกิโลกรัมละ 25 บาท
พริกขี้หนูสวนหอมเชียงใหม่กิโลกรัมละ 80 บาท พริกขี้หนูสวนเล็ก 110 บาท ลดลงจากเมื่อวาน 40 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 80 บาท
พริกซอยผสมจินดาแดงเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท พริกมันเขียว 45 บาท
พริกมันเหลืองกิโล